วะ
มันแอบ
ตรงนี้เข้าเว้ย เดี๋ยวกูตายฟรี แล้วถ้าเป็นพวกมันเนี่ย เด็กๆเนี่ย กูจะจับให้หมดเลย เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ในนี้
ไอ้เวรนี่มันมาทำอะไรวะ มันแอบดูอยู่ตลอดเลยนะ อาจารย์อยู่ปะ เหมือนอาจารย์จะไม่อยู่นะ
มีลูกศิษย์มันสักคนหนึ่งเนี่ย จับไปให้ได้ เฮ้ย แต่อย่างน้อยกูก็รู้ที่อยู่มันเว้ย
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย เฮ้ย
มาทำอะไร
มึงใครวะ
มึงมาทำอะไร ฮะ กูเห็นมึงตั้งนานแล้วเนี่ย มึงมาทำอะไรลับๆล่อๆตรงเนี้ย
ไอ้อานี่มึงคือใคร
กูเห็นหมดแล้ว มึงมาทำอะไรอ่ะ
มั่ว
เฮ้ย มึงยังจะเถียงเหรอ หลักฐานคามือกูเลยนะเนี่ย
กูมาหาปลา เฮ้ย ปลา ไม่ใช่ปลาเว้ย กูมาหาสัตว์เว้ย
มึงหล่นหมดเลยเนี่ย มึงมาหาปลาอะไรก่อนมึงเนี่ย มึงกลับไปบอกลูกพี่มึงเลยว่า ลูกพี่ผมเกม ไป มึงกลับไปบอกลูกพี่มึงเลยว่ามึงเกม
มึง
มึงเกมแล้ว มึงเกมเนี่ย กู มึงไม่ดีกูถ่ายมึงเนี่ย เอา มึงเกมแล้วเนี่ย มึงรู้ตัวไหมเนี่ย
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคน ผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้ว แล้วก็วันนี้ทุกคน ผมจะกลับเข้าไปหาอาจารย์มูเซอร์นะ ก็คือท่านอาจารย์ของพี่คิงกับเพื่อนฟุกนะ แล้วก็วันนี้นะทุกคน ผมมีข้างล่างก็จะเป็นข้าวแล้วก็น้ำนะ น้ำมีประมาณ 3 ขวด พวกน้ำเปล่านะ แล้วก็ข้าวกล่องหนึ่งกล่อง แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเสื้อผ้านะทุกคน เสื้อผ้า มีเสื้อกล้ามกับเสื้อแขนยาวนะ เพราะว่ากลางวันนี่คือค่อนข้างร้อนเลยนะทุกคน แล้วก็กลางคืนนะหนาวมากๆเลยนะ ประมาณช่วงประมาณใกล้จะมืดก็ประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มแบบเนี้ย หนาวมาก แล้วก็ตอนตี 4 ตี 5 คือแบบโคตรหนาวนะทุกคน แล้วก็กลางวันนี่คือร้อน ผมเลยเอาเสื้อกล้ามมาให้เขานะ เผื่อว่าเขาจะใส่นะ ก็คือท่านอาจารย์ทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นช่วงประมาณ 3 โมงกว่านะทุกคน 3 โมงเกือบจะ 4 โมงแล้ว ผมว่าอาจารย์ก็น่าจะอยู่ตรงที่พักนะ แล้วก็วันนี้ก็เข้าไปไหว้เขาท่านหนึ่ง แล้วเข้าไปไหว้เขารอบหนึ่งเสร็จแล้วก็ ผมจะเข้าไปคุยกับไอ้ที่เขาให้ผมมาทุกคนยังจำได้ไหม ก็มันคล้ายๆพวกหินเนี่ยทุกคน แต่มันเป็นยาวๆนะทุกคน แบบเหมือนหินอะ หินยาวๆ แล้วก็เหมือนเขียนสักอย่างนะ ผมก็จำไม่ได้อะ ตอนนี้ผมไม่ได้พกมานะทุกคน แต่อยู่ในกระเป๋าอีกใบหนึ่ง ก็เป็นกระเป๋าอันเล็กๆอะ ผมไว้ใส่ของที่แบบว่า คนแบบให้มา อย่างเช่นเหล็กไหลที่ผมมีนะ ผมไว้ใส่ แต่ตอนนี้ผมก็ยังพกมานะทุกคน เหล็กไหลที่ผมพกมาประจำนี่เลยนะ นี่แหละ ของดีเลยนะแล้วผมรู้สึกชอบเลยอะเพราะว่าเมื่อเช้าอะที่ผมมาใช่ไหมแต่เข้าป่าอีกโซนหนึ่งผมไปซัด อสูรกายของไอ้หมอผีหรือว่าไอ้คนเลี้ยงผีนั่นน่ะโอ้โหแบบ ของแท้ทุกคนถือว่าดีเลยนะทุกคนโอเคทุกคน ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน
นี่เลยครับทุกคน ซึ่ง เพื่อนๆหรือว่าพี่สิงห์บอกทางผมแล้วนะผมก็ไม่หลงอีกแล้วแหละ เพราะรอบที่แล้วนี่คือโอ้โห กว่าผมจะไปถึงหรือว่ากว่าจะเจอที่พักของท่านใช่ไหม หลงแบบเกือบชั่วโมงหนึ่งอะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้เลยนะหลงอะ สุดยอดอะ ก็วันนี้นี่คือ ป่ามันก็ค่อนข้างรกเลยนะไม่รู้ใช่ทางที่เขามากันประจำหรือเปล่าแต่เขาบอกว่า ฝั่งนี้นะผมก็มาตามที่เขาบอกอะฝั่งนี้ มันมีเสียงคนด้วยนะ ไม่รู้นะทุกคนว่าเขาได้มากันทางนี้หรือเปล่าแต่ ผมว่าใกล้ๆนี้แหละ ลองตามนี้ไปก่อนนะเผื่อว่าจะเจอนะ คงไม่หลงรอบนี้เพราะว่าผมก็น่าจะรู้แล้ว นี่หุบเล็กๆด้วยนะ เงียบเหมือนกันนะ โอ้ยผมว่าน่าใช่ทางนี้ เพราะว่ามันมีคนเดินด้วยนะ อาจจะชัวร์นะทุกคน แต่คนเดินไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ โอ้โหน้ำที่นี่ อยู่ทางก็หายไปเลยเนาะ โคตรเท่ทุกคนดูดิ มันมาเกาะเลยนะ ค่อนข้างเท่นะ ทางนี้เหรอมั้ง ไม่รู้ฮะ แต่ทางมันดูรกๆนะ รกเลยแหละ ประมาณกี่โมงแล้วทุกคน ใกล้จะ4 โมงแล้วแหละ น้ำที่หนึ่งอยู่นี่ ป่ามันทึบๆแบบนี้เนี่ยทางเข้าที่พักของอาจารย์นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เนี่ย แต่ที่รู้ๆคือป่าเป็นทึบๆแบบนี้ ก็อยู่ใน ร่องคล้ายๆห้วยนะ แทบล้ม ร่องนี้แบบว่าทึบดีว่ะ เนี่ยผมว่าอาจจะใช่นะ หรือเปล่าเพราะว่ามีหินด้วยเพราะว่าที่อาจารย์อยู่อะ มันมีโขดหินด้วยนะ เดี๋ยวลองตามดูก่อน มีโขดหินด้วย แล้วก็นี่ก้อนสองก้อน ทึบจัดตรงนี้ นกอะไรวะ มีนกวิ่งด้วยนะ ไม่ใช่เหรอ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะลอง ตามหาดูก่อนนะถ้าเจอทางเข้าหรือว่าจุดที่ผมจำได้แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนดีกว่าเพราะว่า เริ่มมีแววว่าจะนานเหมือนวันนั้นอะ คือมันจะไปถึงมืดเลยเพราะรอบที่แล้วผมไปนี่คือ แทบจะมืดเลยนะท่านอาจารย์ก็บอกว่าให้รีบกลับนะเพราะว่าที่นี่แหละเป็นป่าอาถรรพ์นะ ที่เขาบอกผมมานะ งั้นเดี๋ยวผมจะขอออกเดินทางต่อดีกว่าทุกคนเพราะว่า คาดว่าน่าจะอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนผมน่าจะไป ถึงยัง ทางเข้าของอาจารย์นะก็คือทางเข้าที่พักของเขานะ งั้นเราเดินทางกันเลยครับไป โอ้โหทุกคน <coughs> กว่าจะถึงนะ ก็4 โมงกว่าๆก็ครึ่งชั่วโมงจริงนะ นี่ก็ถึงละ ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์อยู่หรือเปล่านะ ไม่คิดว่าจะมาถึง คิดว่าจะหลงอีกครั้งหนึ่งนะก็เกือบหลงเหมือนกันแหละ
เฮ้ย พวกมันอยู่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครมาวะ เหมือนมีคนเดินมาเลย
ไอ้พวกมูเซอร์นี่แม่งหายไปไหนวะ
ใครวะเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนโจรเลย
ถ้ามีพวกมันอยู่นะ กูจะจับไปให้ลูกพี่กูดีกว่า
มันแอบ
เอาวะ ไอ้มูเซอร์อยู่นี่ก็ไม่เข้าเว้ย เดี๋ยวกูตายฟรี แล้วถ้าเป็นพวกมันเนี่ยเด็กๆเนี่ย กูจะจับให้หมดเลย เฮ้ย มันมีใครอยู่ในนี่บ้างวะ
ไอ้เวรนี่มันมาทำอะไรวะ มันแอบดูอยู่ตลอดเลยนะ อาจารย์อยู่ปะ เหมือนอาจารย์จะไม่อยู่นะ
ไอ้มูเซอร์แม่งก็โหดด้วย เดี๋ยวเจอกูมาที่ของมันเนี่ย กูว่าฆ่ากูแน่เลย
มึงไม่รอดแน่นอนถ้าเขารู้อะ
กูดีกว่าเว้ย เดี๋ยวโดนตายฟรี ไอ้ลูกพี่กูดีกว่าแต่กูมาคนเดียว ไม่รู้ว่ากูไม่กลัวเรื่องไงวะ
มันโดนใช้มาแน่ทุกคน
แต่เป็นลูกพี่กูเนี่ยกูจะตบแม่งเลย ไม่มีใครเลย มีลูกศิษย์ไปทุกคนเลยเนี่ย จับไปให้ได้เลย เฮ้ยแต่อย่างน้อยกูก็รู้ที่อยู่มันเว้ย
จะเอ๋
เฮ้ย เฮ้ย
มาทำอะไร
มึงใครวะ
มึงมาทำอะไรฮะกูเห็นมึงตั้งนานแล้วเนี่ยมึงมาทำอะไรลับๆล่อๆตรงเนี้ย
ไอ้อานี่มึงคือใคร ฮะ
กูเห็นหมดแล้วมึงมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูได้ยินแผนของมึงด้วยเนี่ย
อะไรกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงอย่ามั่ว
กูได้ยินตั้งแต่ทางเข้านู่นเลย
มั่วกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไอ้เชี่ยนี่
มึงกูมีหลักฐานกูจะฟ้องอาจารย์มูเซอร์มึง
เฮ้ย
จะจำหน้าไว้มึงหันหน้ามาดิ
เฮ้ย กูไม่ได้ดูมึงอย่ามั่ว
เดี๋ยวจะจำหน้าไว้ ทรงมึงอย่างนี้ใช่ไหม
มั่ว
เดี๋ยว
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูเดิน
มึงบอกว่ามึงจะทำอะไร
กูมาทางผิด มึงอย่ามั่ว
กูได้ยินแผนของมึงหมดแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่มั่ว
มึงยังจะเถียงหลักฐานคามือกูเลยเนี่ย
มึงฟังผิดแล้วกูมึงไม่ดีมั่ว
เดี๋ยวกูให้มึงดูเดี๋ยวกูให้มึงดูมึงดูเปล่า
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไปมั่ว มั่ว
กูมีคลิปกูบอกให้เนี่ยกูถ่ายไว้ด้วย เดี๋ยวมึงเตรียมดูเลยอาจารย์มูเซอร์จะเล่นเนี่ยกูถ่ายไว้อยู่เนี่ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
มั่วอะไร ไอ้เอา เดี๋ยวมาถ่ายกูเดี๋ยวจำกูได้
ไม่ต้องห่วงกูจำได้ตั้งแต่มึงเข้ามานู่นแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่มั่วไม่เอา
กูจำได้มึงไม่ต้องปฏิเสธอะไรหรอก
ยังไม่ได้เดินมันย่องอะไรเลย
ไม่ได้ยืนมาย่องนะ
กูมาหาทางออกเฉยๆ
กูเห็นมึงตั้งแต่ทางเข้านะมึงพูดเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแล้วก็ลูกพี่มึงใช้ลูกพี่มึงใคร
เห็นไหมมึงมั่วมึงมั่ว
เฮ้ยมึงยังจะเถียงหลักฐานคามือกูเลยนะเนี่ย
กูมาหาปลาเฮ้ย ปลาไม่ใช่ปลาเว้ยกูมาหาสัตว์เว้ย มั่ว
มึงลนหมดเลยเนี่ย มึงมาหาปลาอะไรก่อนมึงเนี่ย
เฮ้ย
มึงกลับไปบอกลูกพี่มึงเลยว่าลูกพี่ผมเกมไปมึงกลับไปบอกลูกพี่มึงเลยว่ามึงเกม
เชื่อไหม มึง
มึงเกมแล้วมึงเกมเนี่ยกูมึงไม่ดีกูถ่ายมึงเนี่ยเอา มึงเกมแล้วนะมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
เฮ้ย
นี่นะทุกคนไอคนนี้แหละมันมาทำตัวลับๆล่อๆในที่พักคนอื่นนะ
เฮ้ย
นี่แล้วก็มันมีลูกพี่ด้วยเนี่ยไอเนี่ย
มั่ว ไม่ใช่
มันมีลูกพี่ด้วยมันมีลูกพี่ด้วยคนเนี่ย
มั่ว
ทุกคนจำมันไว้นะทุกคน
แล้วมึงมายุ่งอะไรเกี่ยวกับกูวะฮะ
อะไรนะ
มึงมายุ่งอะไร
อะไรกูกลับมาหาอาจารย์เขามึงมาทำไร
เชี่ยนี่ มึงลูกศิษย์ไอ้มูเซอร์เหรอวะ
มึงไม่ต้องรู้มึงไปบอกลูกพี่มึงเลยว่าผมเกมไป
เกมอะไรกูไม่ได้มาทำอะไร
เออ
กูมาหาสัตว์เว้ย
เมื่อกี้บอกหาปลาไม่ใช่เหรอ
หาปลาอะไรยังไม่ได้พูดเลย
เออมึงกูจำมึงได้แล้วเดี๋ยวจะรออาจารย์มูเซอร์กลับมาก่อน
เด็กเป๊ะเดี๋ยวมึงเจอกู
เออเดี๋ยวกูฟ้องอาจารย์กูแน่นอน
ไอ้คุยไปแล้ว
มึงเตรียมตัวได้เลยนะบอกลูกพี่มึงด้วย เออ
กูโดนจับได้ลูกพี่ ช่วยกูด้วย
เรียบร้อย
ตากู
มันน่าจะลน มันลนจัดเลยนะทุกคน มันลนจริงนะทุกคนคือมันพูดแบบว่า คำพูดแบบว่าคนละอย่างเลยผมขำตรงที่มันบอกมาจากป่าป่าบ้าเลยในป่าไม่มีห้วยด้วยเนี่ย โคตรปั่นเนี่ย เห็นไหมผมว่า จริงๆมันน่าจะมาสืบอะไรสักอย่างนึงไอ้พวกเนี้ยนะ คือ มันมีลูกพี่แน่นอนมันบอกว่าลูกพี่มันนี่ สั่งมาเลยนะ ผมว่าไอเนี่ยมันน่าจะรู้จักอาจารย์มูเซอร์แน่นอนเพราะว่า มันพูดอันนี้ ที่มันพูดนะเดี๋ยวผมจะเล่าทุกคนฟังที่ผมได้ยินนะมันบอกประมาณว่า ถ้ามูเซอร์มันรู้ว่ากูมาที่นี่นี่มันเอากูตายแน่เลยประมาณเนี้ย ก็แสดงว่ามันน่าจะรู้จักอาจารย์หรือว่ามาสืบสักอย่าง คือมันย่องมาเนียนมากเลยนะทุกคนเนี่ย มันย่องมาตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมย่องมาดู ถ้าไม่มีคนปุ๊บมันเข้ามานั่งตรงนี้ผมก็จะเอมันไปนะ นั่นแหละ แสดงว่าไอ้หมอเนี่ย มันต้องมาตามสืบอะไรแน่นอนทุกคน ผม ทำอะไรไม่ได้ด้วยดิแต่ บอกอาจารย์มูเซอร์ได้นะว่าผมจะให้ดู คือคลิปอะผมจะให้ดูรูปภาพดีกว่าว่าร่างมันเป็นอย่างนี้หรือว่าอาจารย์มูเซอร์จะรู้จักหรือเปล่านะ แต่ร่างมันคล้ายๆพวกโจรนะใส่ไอ้โม่ง ผมยาวนิดหน่อยแล้วก็ใส่เสื้อ แขนสั้นธรรมดาแล้วก็กางเกง แขนสั้นกางเกงขาสั้นนะประมาณนั้นอะ เดี๋ยว คือมันลนจริงนะแบบว่ามั่วมันพยายามมั่วตลอดเลย ทั้งที่ผมก็บอกว่าหลักฐานคามือแบบว่าผมถ่ายไว้อยู่อะ ยังปฏิเสธได้เลยพวกเนี้ย ไม่เป็นไร ทีนี้ก็มีข่าวมาบอกอาจารย์แล้วแต่ตอนนี้คือ ข้าว กับน้ำที่ผมเอามาให้อาจารย์กับเสื้อผ้านะคงไม่ได้ให้อาจารย์วันนี้แน่นอนทุกคนเพราะว่าอาจารย์เขาไม่อยู่นะ อาจารย์ไม่อยู่ไม่เป็นไร งั้นไว้โอกาสหน้าแล้วกัน เราก็จะมาบอกเขาเลยนะว่า มาเจอคนทำตัวลับๆล่อๆตรงนี้นะ โอเคทุกคนงั้นก็ คงไม่มีอะไรแล้วแหละเนาะ ผมก็น่าจะ กลับบ้านนะ มีนกด้วยดูดิ โอเคทุกคนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ